อาวุธ โหแดด
นุชาดึงช้าแล้วตอนนี้แก้มาที่วิภูวิภูวิภูไหลแปะขึ้นแล้วอนุชาโอ้โห ยิงไปมิดขึ้นมาตรงนี้มงหมุนขึ้นไปครับเจมส์ประกรณ์บอลที่วิภูวิภูลากขึ้นมาวิภูแล้วได้ยิงโอ้โหหลุดเสาออกไปครับ
ให้พงเพชรโดนสะกิดแล้วบอลยังทานแล้ววิภูจอแบบนี้ก็โอ้โหเสาแรกครับสอง
ครับหลุยมาสุดเส้นสุดเส้นแล้วหลุยเราตรงนี้ยังไง
ข้างมาที่ ปฏิภาณชัยโพเทพ ลุยต่อของวิภูต้องเร่งอะไรครับวิภูสุดเส้นหลังแบบนี้ในกรอบมีรออยู่แล้วจิ้มต่อมาชโล ได้ชาแต่มันโดนเหลี่ยมหนาไปอีกครับผม
สุพนัทมหาวัยครับดักอยู่เลยครับบอลที่วิภูวิภูแล้วแตะหนีแล้ววิภูเร็วกว่าวิภูไปแล้วข้างหน้ามีขยับไหมวิภูมาเอง ล็อกตัดเข้าด้านในยังผ่านได้แต่ว่าตรงนี้หลายด่าน
ใช่ครับ
แต่นี้แบบ
ยังเปียกอยู่
ยังเปียกอยู่ยังไม่หมาด
ยังไม่ได้บิด
ใช่ยังไม่ได้บินเลย
โอ้โห
ลึกโอ้โหดูเอาบอลลงนุ่มๆของวิภูขจวงศ์ลากแต่มีณัฐรัตน์เพ็งจันทร์เลยครับ
คือฝั่งกรุงเทพธนกับใจก็หดลงไปเรื่อยครับ
ใช่ครับ
แต่ทางเกษมบัณฑิตเมื่อสักครู่
มันฟูขึ้นมาครับ
เซฟได้กลายเป็นใจฟูกลับมาครับ
โอ้ลุยสวยครับตรงนี้ครับวิภูขจวงศ์หนีมา3เลยครับแล้วไหลไปขวาขึ้นมาพิรวิทย์คิดรอบไหลให้พลศกร ปาดเข้ามาแล้วตีเข่า